สวัสดีค่ะนักเรียนคะวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม หนึ่ง วันนี้ เราจะมาเรียนกันในเรื่องของการนำความร้อนค่ะ ในทางวิทยาศาสตร์นะคะ นักเรียนเราจะเรียกการที่สารเนี่ยได้รับความร้อนจากภายนอกว่าการดูดความร้อนค่ะ ส่วนการที่สารสูญเสียความร้อนให้ภายนอกนะคะ เราจะเรียกว่าการคายความร้อนค่ะ กระบวนการที่ทั้งการดูดความร้อนและการคายความร้อนมีเหมือนกัน ก็คือสิ่งที่เรียกว่าการถ่ายโอนความร้อนนะคะนักเรียน ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วนะคะ สารจะมีการถ่ายโอนความร้อนเนี่ยจากที่ที่มีอุณหภูมิสูงกว่าไปยังที่ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าเสมอค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นเมื่อเราสัมผัสแก้วน้ำที่ใส่น้ำร้อนนะคะ ความร้อนจากแก้วซึ่งเป็นที่ที่มีอุณหภูมิสูงกว่า ก็จะถ่ายโอนมาสู่มือของเรา ซึ่งเป็นที่ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่าค่ะ นักเรียนลองสังเกตภาพต่อไปนี้ดูนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มศึกษาการเปลี่ยนแปลงของภาพนี้ไปด้วยกันเลยค่ะ จากการสังเกตภาพเมื่อสักครู่นะคะ นักเรียนคงพอจะทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ว่าการนำความร้อนเนี่ยคืออะไร เอาเป็นว่าเรามาช่วยกันสรุปความหมายของการนำความร้อนกันดีกว่านะคะ การนำความร้อนนะคะก็คือการเคลื่อนที่ของความร้อนจากที่หนึ่งไปสู่อีกที่หนึ่งค่ะ โดยอาศัยการสั่นสะเทือนอย่างต่อเนื่องของอนุภาคของสารเป็นตัวส่งผ่านนั่นเองค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นได้ว่าในการนำความร้อนนะคะ อนุภาคของสารเนี่ยจะไม่มีการเคลื่อนที่นะคะ แต่ว่าจะมีการสั่นสะเทือนของอนุภาคอย่างต่อเนื่องแทนค่ะ โดยเราจะเรียกอนุภาคที่เป็นตัวส่งผ่านความร้อนนี้ว่าตัวกลางนั่นเองค่ะ ตอนนี้นักเรียนก็ได้ทราบกันแล้วนะคะ ว่าการนำความร้อนคืออะไร แล้วนักเรียนคิดว่าวัตถุต่างๆ มีความสามารถในการนำความร้อนได้เท่ากันหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ จากภาพกระทะที่นักเรียนเห็นอยู่นี้นะคะ นักเรียนคิดว่าตรงส่วนใดน่าจะส่งผ่านความร้อนได้ดี แล้วตรงส่วนใดน่าจะส่งผ่านความร้อนได้ไม่ดีคะนักเรียน จากคำถามนี้ตอบได้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะนักเรียน จากการพิจารณาส่วนประกอบของกระทะนะคะ นักเรียนก็น่าจะได้คำตอบแล้วค่ะ ว่าวัตถุต่างๆเนี่ยมีความสามารถในการนำความร้อนได้ไม่เท่ากันนะคะ โดยบริเวณตัวกระทะอะค่ะซึ่งทำมาจากเหล็ก จะเป็นส่วนที่ทำมาจากวัตถุที่ส่งผ่านความร้อนได้ดีนะคะ เพราะเป็นส่วนที่ต้องนำความร้อนจากเตาไฟมาสู่อาหารในกระทะ เพื่อทำให้อาหารของเราสุกค่ะและในบริเวณด้ามกระทะนะคะ ซึ่งทำมาจากไม้หรือว่าพลาสติกค่ะ จะเป็นส่วนที่ทำมาจากวัตถุที่ส่งผ่านความร้อนได้ไม่ดีนะคะ เพราะเป็นส่วนที่ต้องไม่นำความร้อนจากตัวกระทะมาสู่มือของเรานั่นเองค่ะ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะคะ เราจะเรียกวัตถุที่นำความร้อนได้มากกว่าว่าตัวนำความร้อนนะคะ และเราจะเรียกวัตถุที่นำความร้อนได้น้อยกว่าว่าฉนวนความร้อนค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนกับความรู้เรื่องการนำความร้อน ถ้านักเรียนต้องการรับชมคลิปย้อนหลังเข้าไปดูได้ที่ช่อง YouTube ของ Kru Bumbim นะคะ วันนี้ครูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ